สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เรามีอัปเดตนะครับของโมดูล Super Carrier นะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน Air Boss นะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือเอาพูดรวมๆเลยแบบสรุปเลยนะ คือมันแค่เป็นมุมมองครับที่มองบนหอบังคับการแค่นั้นเลยนะครับพร้อมกับ ลูกเล่นจุกจิกอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ <laughs> แค่นั้นแหละ มันไม่ได้อะไรที่ใหญ่โตนะแต่เป็นฟังก์ชันเสริมที่เขาเพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่ามันเจ๋งไหมมันก็เจ๋งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม 3D texture ของคนที่มี Super Carrier เนี่ย ให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็ สามารถใช้ฟังก์ชันของเรือบางอย่างได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของไฟ แล้วก็การ สั่งให้เรือเนี่ย ไปทิศทางต่างๆที่ต้องการนะ พร้อมกับอาจจะมีการ management เนาะการสื่อสารกับ player กันเอง ถ้าเล่นกัน multiplayer ใช่ไหมสื่อสารกันว่า เรือแล่นมาทางไหนทิศทางลมเท่าไหร่ขาตอบได้เป็นคนตอบแบบไม่ใช่ AI เนาะประมาณนี้ โอเคสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะคนที่มี Super Carrier เท่านั้นเนาะคนที่ไม่มีก็คือใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าการเข้าไปดู ตำแหน่ง Air Boss หรือตำแหน่งหอบังคับการเนี่ยมันสามารถเข้าไปดูได้กับทุกคนนะครับเพียงแต่ว่า คนที่มี Super Carrier เนี่ยจะมีสล็อตนะสล็อตพิเศษสำหรับตำแหน่ง Air Boss โดยเฉพาะซึ่งจะให้สามารถใช้ฟังก์ชันของเรือได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ลงตำแหน่งนั้น และกดปุ่มเนี่ยจะเป็นแค่การ sweep จอไปเฉยๆนะครับ วิธีเข้าก็คือกด Alternate ขวานะครับ แล้วก็ F9 โอเค มันก็จะเข้ามาอยู่นี้นะ texture ละเอียดขึ้นนะครับ การทำงานของมุมมองนี้มันก็เหมือน external view นะครับ แต่ว่าจะมีเสียง ambient นะครับ ซึ่งจะเป็นเสียง ambient แบบ เก็บเสียงเนาะ คล้ายๆเหมือนเวลาเราอยู่ใน cockpit นะครับ ก็จะเป็นเสียง ambient แบบหนึ่ง นะครับ โอเค ห้องก็ไม่ได้ใหญ่นะ ห้องมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ WASD นะครับ ลอยไปลอยมาได้เป็นผีนะครับ แล้วก็กด shift ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเจอกำแพงอย่างเงี้ย ก็จะสุดนะครับเห็นปะ โอเค เราจะมีจออยู่หลายจอเยอะแยะมากมายนะครับ คงเอาไว้เผื่อแบบ หลายคนมาสิงแล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าคุณจะเห็นว่าจอมันก็จะคล้ายๆกันแบบในทุกๆจุดนะ แค่ว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง โอเค เราก็มีรายละเอียดนะ เรามีคู่มือ Super Carrier นะครับ ซึ่ง interact ไม่ได้ เรามีไมโครเวฟด้วยนะครับ ตายี่ห้อ Eagle Dynamic นะครับ ผลิตไมโครเวฟโดยตรง โอเค บนนี้นะครับ เราก็จะเห็นการทำงานหลายๆอย่างเนาะ เห็นเครื่องบินกาแล็กซี่ ถ้ามีผู้เล่นก็จะจู่มันก็จะโผล่ปุ๊บขึ้นมา <laughs> spawn ขึ้นมานะครับ มีเครื่องบินกำลังบินขึ้น มี ground crew กำลังไปทำงานนะครับ ลำนี้ก็ standby อยู่ แล้วก็เลื่อนไปมาได้ เท่าในห้องนี้แหละนะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ไปขึ้นแล้วไปขึ้นแล้ว โอเค เราจะเห็นคนข้างล่างถือแท่งไอติมนะ เพราะว่า มันจะไม่สว่างสุดนะ ผมเลือกเป็นเวลานี้เพราะว่ามันจะได้มองเห็นข้างนอกด้วย แล้วก็ เห็นเอฟเฟกต์แสงของเรือได้นะครับ ไปแล้ว ในตำแหน่งนี้นะครับ ของ Air Boss เราทำอะไรได้บ้าง ถามว่า เอ้ย ไม่สิ เราเริ่มจากจอเลยก่อนดีกว่า ว่ามีจออะไรบ้างใช่ไหม มันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 จอนะครับซูมมาก่อนปุ๊บ แล้วก็เอาเมาส์ขึ้นมา มันจะมีจอนี้นะครับ จอนี้คือ list เครื่องบินลงจอดนะครับ ซึ่ง จะเป็นของ LSO ตอนนี้เนี่ยมันดับไปเพราะว่ามันไม่มีเครื่องบินมาลงจอดนะครับ ถ้ามีเครื่องบินจะไปมาลงจอด มันจะสว่างขึ้นทันทีนะครับ แต่เป็นว่ามันมีก็แล้วกันนะครับ ข้ามไป ปึ๊บไปแล้วอีกลำหนึ่ง เอาละถัดมานะครับ เราสามารถ ที่ขวานะครับไปที่จอฟึบ จอเราก็สามารถ control ได้ อันนี้เป็นจอแผนที่นะครับทำงานเหมือนจอ F10 เลยนะครับ ก็คือ นะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ เมื่อเราใช้งานจอตัวหนึ่งมันจะ sync ทั้งหมดนะครับ เท่าที่ผมลองเนาะ แล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเรา ปิดไอคอนนะครับ จากตัว Editor หรือตัว Mission เองเนี่ย ไอพวกนี้มันจะหายไปไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันโชว์ได้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้จอ landing นะของ LSO นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ มันแค่ดูได้ เราก็สามารถปรับ เรียกว่าไงแสงสว่างจอได้ <laughs> แค่นั้นนะครับ แล้วแต่ลูกตาแต่ละคน โอเค อ่ะ เรามีจออันนี้ อันนี้ นะครับ Light Control ตามชื่อเลยคือแผงควบคุมไฟเรือนะครับ คุณเห็นว่าบนดาดฟ้าตรงนี้มีแสงสว่างใช่ไหม มันสามารถปิดได้นะครับ ก็กดไปเลย น่าจะสักตัวแถวๆนี้แหละ อะไรไม่รู้แหละ ปิดแม่งหมด โอเค คุณเห็นว่าเห็นปะเรือแม่งมืดแล้ว ครับ แน่นอนครับ ตรงไฟ catapult ที่สามารถใช้ได้ เราก็สามารถติดได้ เช่น เห็นไหม ไฟเขียวขึ้นนะครับ ไฟแดง เราก็ off ไป นี่คุณจะถามว่าคำสั่ง auto หมายความว่าไงใช่ไหม ก็คือ คำสั่ง auto เนี่ย เป็นคำสั่ง default นะครับ default ที่นี่คือ AI จัดการให้ เปรียบเสมือนว่า เวลา AI มัน detect ว่า เอ้ย มันสว่างแล้ว อะไรอย่างนี้ หรือมันมืดแล้ว มันจะ เปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ เราก็คือเราไม่ต้องกด แต่ว่าถ้าเราไม่สนใจเราอยากกดเองก็กดเอานี้ก็ได้นะครับ โอเคขึ้นไปรัวๆอันนี้จอติดแล้ว อันนี้จอ landing นะครับ ถ้ามี คือมี contact มาก็จะมี list นะครับ มีหมายเลขรหัสชนิดเครื่องนะครับ แล้วก็ชื่อ call the ball อะไรก็ว่าไปนะ เป็น list ไล่ลงมาว่ามีเครื่องไหนกำลังลงจอดนะครับ อ่ะไอสองจอนี้จอซ้ายก่อนนะครับ จอซ้ายอันนี้เนี่ย อันนี้คือจอ information information ที่นี้คือ จอแสดงข้อมูลพื้นฐานนะครับ ทิศทางเรือนะครับ ความเร็วเรือนะครับ ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็เนี่ยมีรูปสามมิติแล้วก็ตัวเลขให้ ทางขวาอันนี้จะเป็นของ เรื่องลมนะครับ ทิศทางลมนะครับ แรงลมนะครับ ลมอยู่ที่25 KTS นะครับ ทิศทางก็จากหัวเรือก็ไป2องศาประมาณมั้งประมาณไม่รู้ช่างแม่ง ประมาณนี้คือดูทิศทางลมได้ แล้วก็ ด้านล่างสองอันนี้เนี่ยคือ ระดับ เอียงของเรือนะครับ มันก็จะมีระดับเงยหน้าของเรือ แล้วก็ระดับเอียงเรือ ซึ่ง อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราผมบอกว่าผมสามารถสั่งเรือได้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเรือเลี้ยวอ่ะนะครับ มันจะเอียงแบบเห็นชัดเลย ทีนี้มาที่จอขวานี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยคือจอสั่งการเรือ สั่งการเรือที่นี้คือเรา เซตคำสั่งมันไว้ เช่น ผมจะทิศให้เรือเลี้ยวที่ 270 แล้วก็เพิ่มความเร็วไปที่เดินหน้าเต็มตัวนะครับปุ๊บ ก็เลือกคำสั่งไว้ เสร็จแล้วจะให้ทำตามก็กดออเดอร์ แต่ทีนี้ พอเรือขยับนะครับ ทุกอย่างอ่ะมันจะหยุดทำงานนะก็คือ ไอ้เครื่องบินที่มันจะบินขึ้นอยู่แล้ว มันก็จะบินขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าที่เหลือมันจะไม่ทำงานนะครับ โอเค กดออเดอร์ไปแล้ว แต่ว่าเรือเลี้ยว เลี้ยวหนักเลี้ยวหนัก เรือเริ่มเอียงนะครับ 1.7 1.8 9 แล้วก็2องศา มันจะเอียงสุดที่4องศานะครับ เรือเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแบบเอียงแบบชัดเจนแล้วเห็นไหม แบบนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ย เราไม่สามารถสั่งเรือแบบว่า เลี้ยวไปทาง 270 ทำหางเสือ 10 องศาอะไรอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ มันจะเป็น full rudder ตลอดนะ เห็นปะ มันแป๊บเดียวมันถึงเลี้ยวได้ถึง 270 เนี่ย เพราะว่าถ้าค่อยๆเลี้ยวอ่ะ มันจะไม่มีทางเร็วขนาดนี้ครับ มันจะช้ามากนะครับ โอเค แล้วเรือก็ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เรืออยู่ที่ 29 นอตนะครับ ปรับไป ahead standard เรือปกติ แล้วก็ทิศทางกลับไปที่ ศูนย์ก็ได้ออเดอร์เลี้ยวขวากลับ เรือเอียงเวฟเอียงหนัก ทีนี้ก็จะเห็นเรือ Destroyer <laughs> มันแล่นแปลกๆนะครับมันไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มของ carrier นะครับก็คืออะไรที่เป็น unit ที่เป็นกลุ่มเดียวกันมันก็จะแล่นตามถูกไหมครับมันก็หลุด formation แหละนะแต่ว่าก็พยายามตามกลับมานะหรือว่าเรือสู้ก็พยายามเลี้ยวตาม โอเค วันนี้เห็นแนวซึกแซกแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ กูเห็นว่า ไอ้เครื่องที่จะบินขึ้นแหละมัน ไม่ขึ้นนะ ไอ้นี่จะขึ้นตอนเลี้ยวเลย แต่ปกติคือ AI จะหยุดนะครับก็คือมันจะไม่ขยับอะไรเลยนะครับตอนที่เรือขยับนะครับ คำสั่งสุดท้ายนะครับก็คือ Automatic Automatic ก็คือจะให้เรือเนี่ยกลับไปเล่นตามแนว Editor ดั้งเดิมนะครับคลิก Edit Automatic ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันจะจัดการมันเองมันเลี้ยวกลับแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับดูซิเรามีเครื่องอะไรลงจอดไหนไหมเรามี2ลำกำลังลงจอด304กับ305โอเคทีนี้ เสริมครับตรงเนี้ย จะรู้ได้ไงว่า304กับ305คือลำไหนใช่ไหมคือบนเรือมันเป็น รหัสเครื่องบินที่มี3หลักถ้าคุณสังเกตดีมันมี3หลักมันจะเป็นเลขฝูงแล้วก็ลำดับขั้นนะครับ ผมก็จำรหัสมันไม่ได้นะแต่รู้ว่าเลขหลังสุดเป็นลำดับของเครื่องในฝูงนะครับ นั้น ไอ้เลขพวกนี้เวลาเขาขึ้นไปจับการบนเรือเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับที่บินขึ้นออกไปนะครับแล้วก็จะกลับลงมาจอดอะไรนะครับ ไอ้นู่นไปไกลจังสงสัย มันนับเป็น เคส3แน่เลยมันเลยไปตั้งหลักไกลนะเพราะว่าถ้าเป็นเคส1อะมันแค่บิน ผ่านหัวแล้วก็ overhead brake กับวน กลับมานะครับ เดี๋ยวลองเร่งดูซิรอมันกลับมาลงจอด โอเคจากตรงเนี้ย คุณจะงงว่าทำไมมันไม่เลี้ยวพร้อมกันทีเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราค่อยเลี้ยวทีลำอันนี้คือ ขั้นตอนลงจอดของนาวีนะแคท1มันจะอย่างนี้แหละ คือบินมา4ลำแล้วก็ เบรกห่างกันลำละ5วิถึง10วินะครับแล้วก็วนจะมา งั้นพอลงจอดอ่ะ4ลำมันจะลงจอดไล่กันแบบแทบจะห่างกันแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับ จอตัวนี้ก็เป็นจอแบบเดียวกับ LSO ข้างล่างนะมันจะเห็นเหมือนกันเลยแต่ว่าไม่สามารถสั่งไฟได้นะแบบที่ผมบอก ไปทางซ้ายอีกหน่อย สูงไป ซ้ายนิดนึง มาละ แวบจะไม่เห็นสงสัยอยู่ต่ำไป แต่ก็เท่นะครับ มีมุมมองให้ดู รอบที่2ผ่านมา เราตั้งหลักกล้องก่อน เนี่ยโอ้ เจ๋ง วิวค่อนข้างดีนะครับ โอเค ตรง ที่ว่างระหว่างกระจกเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามี รายละเอียดไกด์เด้งให้นะครับเผื่อเราลืมนะครับ ทั้งไฟ LFO แนวลงจอด โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิปเนี่ยฟังก์ชัน Air Boss <laughs> จะไปส่งเดียว Air Boss ของ Super Carrier นะครับ คือหลักๆมันเป็นแค่มุมมองแหละนะ คนที่มี Super Carrier ก็จะเห็นแบบ 3D แบบที่ผมถ่ายคลิปนี้ แต่คนที่ไม่มีเนี่ยก็จะเห็นเป็น โครงเฉยๆนะ เพราะว่ามันเป็นแค่มุมมองที่เข้ามาดู แล้วก็ถ้าคนที่ไม่ได้ลงซอส Air Boss เนี่ย มันจะได้แค่มาดูนะครับ แต่จะไม่สามารถสั่งการอะไรได้เลย แต่คนที่ลงตำแหน่ง Air Boss จะสามารถใช้ฟังก์ชันของ จอทั้งหลายใน ห้องนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปนะครับ